ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคามดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงจักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จคืนสู่ฟ้า สวรรคาลัยถ้าสถิตใน ดวงใจมั่นนิรันดร งามจริยวัตรทัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแสสอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีสีพระไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่ง
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับและในช่วงแรกที่คุณผู้ฟังได้รับฟังไปนั่นคือบทเพลงแห่งความอาลัยนะครับแม่แห่งแผ่นดินจัดทำโดยกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งประพันธ์คำร้องแล้วก็ทำนองโดยพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์นะครับ ทีนี้มาติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆนะครับในวันนี้ที่บอกกล่าวคุณผู้ฟังในช่วงต้นแล้วนะครับว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นทีเดียวครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวของคณะกรรมการนโยบายลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาตินะครับเห็นชอบในเรื่องของการขับเคลื่อนแผนลดอุบัติเหตุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดินหน้าบูรณาการทุกหน่วยนะครับในการลดผู้บาดเจ็บเสียชีวิตนะครับแล้วก็ได้มีการเน้นย้ำสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับให้รณรงค์ในเรื่องราวของการสร้างความตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับโดยในเรื่องราวนี้นะครับในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติหรือว่านปทครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งที่ประชุมเนี่ยได้มีการพิจารณาและก็เห็นชอบแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลและช่วงวันหยุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยกำหนดแนวทางดำเนินการในช่วงปีใหม่นะครับก็คือ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จนถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับและเทศกาลสงกรานต์ในช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีมาตรการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยห้ามาตรการด้วยกันครับได้แก่ หนึ่ง ด้านบริหารจัดการ สอง ด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม สาม คือด้านการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะและรวมไปถึง สี่ นะครับด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยและ ห้า ก็คือด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับรวมถึงได้มีการพิจารณาเห็นชอบการขับเคลื่อนปฏิญญามาราเกสนะครับเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบนะครับแล้วก็มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ประสานดำเนินงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงศึกษาธิการและก็กระทรวงการคลังนะครับเพื่อนำในส่วนของปฏิญญาดังกล่าวนี้เนี่ยไปเป็นแนวทางในการดำเนินการร่วมกันเพื่อบรรลุตามที่ประเทศไทยเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการเน้นย้ำนะครับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมวันปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนในทุกช่องทางการสื่อสารนะครับเพื่อสร้างตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้เนี่ยในห้วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เนี่ยก็ขอให้ทุกจังหวัดกำชับกวดขันผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเข้มงวดในเรื่องของการดื่มไม่ขับนะครับโดยให้ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบอสมเนี่ยนะครับก็ช่วยกันในเรื่องของการสร้างความรับรู้แล้วก็ตระหนักในเรื่องของการดื่มไม่ขับเพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของกรมสรรพสามิตครับที่ออกมาเตือนผู้ที่รับบำนาญเนี่ยนะครับระวังมิจฉาชีพเนี่ยนะฮะที่จะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ลวงเข้ากลุ่มไลน์นะครับบำเหน็จบำนาญเพื่อที่จะหลอกโอนเงินออกจากบัญชีนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นะครับน่ากลัวทีเดียวสำหรับเรื่องราวนี้ครับทางด้านของดร.นิตยาโสรีกุลรองอธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตก็เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยก็มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตโดยโทรศัพท์หลอกลวงผู้รับบำนาญให้เข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับในชื่อกลุ่มว่าบำเหน็จบำนาญนะฮะบำเหน็จแล้วก็ขีดกลางแล้วก็บำนาญเนี่ยแหละครับรวมทั้งชักชวนให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่อ้างว่าเป็นของหน่วยงานรัฐเพื่อแอบเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลข้อมูลทางการเงินแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีของผู้เสียหายนะครับซึ่งโฆษกกรมสรรพสามิตก็บอกนะครับย้ำด้วยนะครับว่ากรมสรรพสามิตเนี่ยไม่มีนโยบายนะครับโทรศัพท์ติดต่อผู้รับบำนาญหรือชักชวนผ่านทางไลน์ส่วนตัวหรือว่าไลน์กลุ่มเพื่อสอบถามข้อมูลสิทธิทายาทหรือไม่มีการให้ติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมตลอดจนไม่มีการขอข้อมูลบัญชีธนาคารหรือให้ดำเนินธุรกรรมใดๆผ่านทางโทรศัพท์โดยเด็ดขาดนะครับหากผู้รับบำนาญได้รับการติดต่อในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ขอให้อย่าหลงเชื่อแล้วก็หยุดการติดต่อ กับผู้ที่แอบอ้างทันทีนะครับทั้งนี้เนี่ยหากพบพฤติกรรมต้องสงสัยว่าจะเป็นการหลอกลวงหรือประสงค์ตรวจสอบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพสามิตหรือไม่นะครับสามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมสรรพสามิตหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งแปด นะครับต่อ ห้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับหรือจะเป็นสอบถามโดยตรงเลยที่สำนักงานสรรพสามิตภาคแล้วก็สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ทั่วประเทศได้เลยนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งจะเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยกรมสรรพสามิตก็ขอแจ้งเตือนไปยังผู้ที่รับบำนาญและก็ประชาชนให้ระมัดระวังอย่าได้หลงเชื่อพฤติกรรมของกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตนะครับพร้อมกับขอความร่วมมือในการเผยแพร่ข้อมูลเตือนภัยนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ครอบครัวและก็ผู้ใกล้ชิดเนี่ยตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงดังกล่าวนั่นเองนะครับก็มาทุกรูปแบบแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพนะฮะก็หากลเม็ดเด็ดพรายต่างๆที่จะมาล่อลวงเอาเงินในกระเป๋าออกเราหรือว่าล่อลวงเอาเงินในบัญชีของเราเนี่ยออกไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้เท่าทันให้มากที่สุดนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกยศเปิดรับสมัครเชิดชูคนดีกยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเฟ้นหา role model นะฮะส่งต่อแรงบันดาลใจสู่รุ่นน้อง โดยทางด้านของดร.นันทวันวงศ์ขจรกิติผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับหรือกยศก็เปิดเผยว่าขณะนี้กยศได้ดำเนินกิจกรรมเชิดชูคนดีกยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสรรหาผู้ที่เป็นต้นแบบที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่ากยศแล้วก็สถานศึกษาในการประพฤติปฏิบัติตนและก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมทั้งด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ความรับผิดชอบในการชำระคืนกู้ยืมนะครับพร้อมกับเผยแพร่เกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนรวมถึงสร้างเครือข่ายผู้เป็นต้นแบบที่ดีหรือว่า role model นะครับของกยศ ที่จะร่วมกันเป็นพลังสำคัญในการที่จะสร้างประโยชน์แก่สังคมแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่องในอนาคตนะครับโดยแบ่งรางวัลเป็นสามประเภทดังนี้นะครับหนึ่งคือรางวัลนักเรียนนักศึกษากยศต้นแบบจำนวนสิบสองรางวัลนะครับผู้สมัครเนี่ยจะต้องเป็นผู้กู้ยืมที่มีความประพฤติดีมีประวัติการทำกิจกรรมจิตสาธารณะอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมได้รับเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษารางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วยนะครับสองคือรางวัลศิษย์เก่ากยศต้นแบบจำนวนสิบสองรางวัลนะครับผู้สมัครเนี่ยจะต้องเป็นผู้กู้ยืมที่มีประวัติการชำระเงินคืนกยศที่ดีและไม่เคยผิดนัดชำระแล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่นักเรียนนักศึกษารุ่นน้องได้นะครับพร้อมได้รับเงินรางวัลนะครับรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณด้วยนะครับ สามครับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบจำนวนสิบสองรางวัลซึ่งเป็นสถานศึกษาที่มีระบบการบริหารจัดการเงินกู้ยืมที่ดีนะครับให้ความร่วมมือสนับสนุนงานกยศ การรณรงค์การชำระเงินคืนกยศแล้วก็ปลูกฝังให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยทำกิจกรรมจิตสาธารณะอย่างต่อเนื่องโดยจะได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สถานศึกษาด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยกยศก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาแล้วก็รวมไปถึงศิษย์เก่ากยศนะครับแล้วก็รวมไปถึงสถานศึกษาที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมเข้าร่วมสมัครเพื่อรับการคัดเลือกในกิจกรรมเชิดชูคนดีกยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับก็เป็นเว็บไซต์ของกยศเขาด้วยนะครับไปติดตามภารกิจของกองทัพกันบ้างนะครับในช่วงท้ายสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมรถยนต์บรรทุกสัมภาระมอบถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับจำนวน สิบเจ็ด ใบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทธรรมสรจำกัดเนี่ยรวมทั้งเครื่องฉีดน้ำแรงดันจำนวนเจ็ดเครื่องนะครับแจกจ่ายให้กับโรงเรียนวัดและก็มัสยิดในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติเพื่อใช้ในการเก็บสำรองน้ำอุปโภคบริโภคนะครับอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและก็หน่วยงานในพื้นที่เบื้องต้นณวัดคอหงวัดโคกนาวมัสยิดมัจจาเมาะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งโรงเรียนอนุบาลสุวรรณวงศ์และโรงเรียนโสตศึกษาตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดพัฒนาบ่อน้ำบาดาลนะครับของหน่วยเข้าดำเนินการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่รอบบริเวณพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคซึ่งผลงานปัจจุบันก็สามารถดำเนินการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลให้กลับมาใช้งานได้ณบ้านหนองตะก้ายนะครับหมู่หนึ่งตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยผสมเทียมโคสายพันธุ์ชาโรเล่นะครับพร้อมทั้งให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลปรับปรุงสายพันธุ์โคอย่างเป็นระบบและก็มีประสิทธิภาพณตำบลเจ๊บิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ ยี่สิบห้า ครับสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับโครงการนะครับเข้าดำเนินงานโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการก่อสร้างคอกโคครับตามแบบมาตรฐานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้กับกลุ่มส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อนทพนะครับหรือว่าของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองณพื้นที่ปฏิบัติงานตำบลหนองนางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับไปกันต่อที่หน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ ยี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับดำเนินการก่อสร้างระบบประปามาตรฐานน้ำผิวดินนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันพร้อมทั้งสร้างความมั่นคงทางน้ำอุปโภคบริโภคณบ้านนาล้อมหมู่เจ็ดตำบลหนองเลิงอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬและอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดชุดปฏิบัติงานช่างดำเนินการก่อสร้างเส้นทางนะครับคมนาคมตามแผนงานโครงการงานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางหรือว่าเคฟซีลกว้าง ห้า เมตรระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเพื่อให้ประชาชนเนี่ยใช้สัญจรไปมาแล้วก็ขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกยิ่งขึ้นณบ้านต้นมะค่าหมู่สิบตำบลบ้านคานะครับอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ